อีแม่ ไทบ้านเพิ่นคือส่าว่าตระกูลเรานี่เป็นตระกูลหมอลำดัง ตระกูลเรานี่เป็นตระกูลหมอลำดังอีหลีบ่แม่
สิบบ้านส่าห้าบ้านก็ลือนั่นล่ะ สมัยแต่กี้แต่ก่อน ว่าตระกูลเรานี่เป็นหมอลำดังเดะ ไปลำบ้านใดบ้านใดเขาเจ้าก็ส่าซุบ้าน สมัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่ไปลำน่ะบ่ ไปลำบ้านใดเขาเจ้าก็หุ้มก็ห่อตั่วแพง
แล้วเป็นหยังอีแม่คือเลือกเป็นหมอลำ
<coughs> ชีวิต บางเทื่อมันก็เลือกชะตาเองบ่ได้ดอกแพง แม่เกิดเป็นลูกหมอลำ ถ้าแม่บ่สืบสาน บ่สืบรอยตาวารอยปู่ มันก็สิสูญสิหายไปพร้อมกับรุ่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่เรา หรือโตอยากให้มันสาบสูญไปติแพง หึ
แล้วลำนี่มันยากบ่แม่
<laughs> บ่ว่าสิยากสิง่าย ถ้าใจมักใจศรัทธาในเสียงร้องเสียงรำ มันก็สิช่วยชูให้ง่ายไปเบิดนั่นล่ะแพง อีหลี
เอื้อยกุ้งอยากเป็นหมอลำติ คือเว้าแต่เรื่องหมอลำ
บ้าติ มึงสิลำเป็น มึงสิลำอีเหี้ย
<laughs> ถ้าบ่อยากสืบทอดหมอลำแม่ก็บ่ว่าดอก ถ้าหากว่าพวกหมู่เจ้ารับได้ในวัฒนธรรมของพ่อใหญ่แม่ใหญ่เรา ที่มันสิสาบสูญตายไปพร้อมกับแม่
คันคนคือข้อยลำได้ ไทบ้านก็ลำเป็นเบิดบ้านแหล้วเนาะ
<laughs>
แฮ่
เรามีสายเลือดเป็นหมอลำ จั่งใดจั่งใดมันก็อยู่ในสายเลือดนั่นล่ะแพง เลือดมันก็เป็นเลือด บ่ฮ้อยสิเป็นน้ำดอกแพง ถ้าพวกโตลองแนมเบิ่งเข้าไปเบิ่งคักคักนี่บ่ สิแนมเห็นในสิ่งที่ผู้เฒ่าผู้แก่พาเฮ็ดพาทำมา แล้วมันสิเฮ็ดให้ชีวิตพวกโตเจริญรุ่งเรืองเด้ออีหล่า
เจ้าก็เว้าไปเนาะอีแม่เนาะ
นิมนต์ค่ะล็อกกี้อ๋อหลวงพี่ ตั้งแต่เข้าพรรษามานี่แก๊งเฮาบ่มีหลวงพี่ก็เงียบเงียบ สึกซะค่ะ
เพิ่นสิเว้าจั่งซั้นบ่ได้ดอกหญิง โอ๊ะ โยม อาตมาตั้งใจจะบวชให้มันครบพรรษา บ่สำบายติโยมสายสมร ปล่อยๆไปบ้างก็ได้เด้อ
ได้อยู่บ่คะ
กูวางไปขี่ซะ
โอ้หยุดก็บ่บอกเนาะหลวงพ่อ
เปิ้นสี
จ้าอ้าย
ซื้อยาฆ่าสังฆังให้หลวงพ่อแหน่
อิหยังก่อ
ซื้อยาฆ่าสังฆังให้หลวงพ่อแหน่
อิหยังก็อ้ายเว้าดังๆแหน่น้องบ่ได้ยิน
โอ้ยซื้อยาท่าขี้กากให้หลวงพ่อเนี่ย
ฮะหลวงพ่อเป็นขี้กากหลวงพ่อเป็นขี้กากหลวงพ่อเป็นขี้กาก
เบิดกัน พรรษาสิสั่งสมมา